รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อ Sony Model CFD-8 นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือน boombox นะตัวใหญ่นะครับลำโพงตัวใหญ่เสียงดีมากนะครับ ชัดเจนชัดแจ๋วใช้งานเต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟตรงรุ่นหัวกลมแถมให้นะครับ ช่องใส่ถ่านลังถ่านนะครับ ไม่ได้ลองให้นะครับ ใช้ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด 6 ก้อนนะฮะลังถ่านสะอาดนะครับ ลังถ่านก็พอมีฝุ่นบ้างนะครับ สินค้ามีรอยบ้างตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยตัวใหญ่นะครับ เป็นเหมือน boombox นะเสียงแน่นมากนะครับ เริ่มต้นกับเสียบสายไฟกับ ที่แถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นระบบ CD นะฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้หมดนะครับ จะมีขออนุญาตซูมนะฮะ จะมี CD FM AM แล้วก็เทปหน้าล่างสุด อันนี้โทน อันนี้ volume นี่หูฟังเสียงปกติสถานะไฟ ส่วนระบบจูนคลื่นวิทยุอยู่ตรงนี้ถึง 108 บ้านเรานะครับ นับจาก 92 มาแค่123 Channel นี้ถึง 108 นะครับ ทำงานรับใช้งานได้หมดนะครับแต่เริ่มต้นระบบ CD เลื่อนขึ้นบนสุดสถานะไฟติด หน้าจอติดนะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ อ่านเร็วมากนะครับสำหรับหัวอ่านตัวนี้นะครับ Sony จะมีอยู่ไม่กี่รุ่นที่หัวอ่านเร็วนะครับนี่ฮะอ่านแล้วนะครับ กด play นะครับ play เวลามันเล่นจะกระพริบ เนี่ยเครื่องนี้อ่านเร็วมากนะครับ CD ของ Sony เป็นน้อยรุ่นมากที่จะอ่านเร็วนะฮะ Next Track ปุ๊บอ่านเลยนะครับ นี่ครับ เสียงแน่นนะเพราะมันตัวใหญ่นะครับ แต่ผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปเอาอัดจาก CD ลงเทป โอเคบู record นะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทป ได้นะครับ จะรีวิวเสียงดังมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะครับ ต้องขออภัยลูกค้า ผมจะรีวิวคร่าวๆนะ CD อ่านเร็วมากนะครับ ทดสอบฟังเทปก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะฮะกอขวากอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะ ตัวนี้สายพานใหม่ อันนี้ที่อ่านจาก CD เมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ โทนก็ปรับได้ปกตินะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ จะรีวิวแบบเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาหมด
誰にも
หูฟังใส่อกปกตินะครับ
負け深く愛して
เครื่องตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่
た。
มีหูหิ้วนะครับ
燃えるその目もその手も
เสียงดีฮะ เสียงดีมาก ระบบแยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะ
何も言わないでちょうだい。黙ってただ踊ります。だってさよならはつらいダンスの。
ก็รีวิวประมาณนี้นะฮะแยกระบบซ้ายขวาเจนก็ซ้ายกับขวาเต็มระบบเลยนะระบบเทปสำหรับ FM AM AM จะเลื่อนมาตรงกลางนี้นะสถานะไฟติด
ขับถ่ายพวกไขมัน
นี่ AM นะครับ จูนคลื่น
ไอแคลเซียมผสมคอลลาเจนตรามีบุญบำรุงข้อกระดูกหมอนรองกระดูกอย่างงู้นอย่างงี้เห็นไหมโยม
เสียงจูนคลื่นเนี่ยแบบว่าชัดเจนมากนะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ
มันได้
บน ตรงนี้จะเป็น FM นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องการ หน้าที่ของฉัน
ช้อนโต๊ะวันละ2 ครั้งขณะท้องว่างตอนเช้าและก่อนนอนดื่มน้ำตาม1 แก้ว
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
เนื่องจากไม่มี
โอเคนะปิดเครื่องก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับจบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ